ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ รายได้จากเงินเดือนหรือรายได้ทางเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันของกินของใช้แพงขึ้นเรื่อยๆ หลายคนอาจจะประสบปัญหาเงินเดือนไม่พอใช้บ้าง ต้องหาเงินมาหมุนบ้าง หรือใช้เงินแบบเดือนชนเดือน ไม่มีเงินออมซะด้วยซ้ำ ทางออกของปัญหาจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนงานใหม่ เพื่ออัพเงินเดือนใหม่ หรือบางคนก็ไม่ได้คิดว่าทางนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุด ก็จะดิ้นรนหาทางออกกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือปัจจัยแวดล้อมของแต่ละคนนะคะ ในเมื่อเราบางคนยังอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ไม่ได้ ยังหางานที่ไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่เพิ่มหรือว่ามากกว่านั้นได้ เราลองมาทำอะไรง่ายๆ ลองใช้ทักษะบวกกับความสร้างสรรค์ เพื่อเป็นแนวทางในการให้เพื่อนๆได้ลองหารายได้เพิ่มดูค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ดูว่าวิธีไหนที่น่าจะเหมาะสมกับเราแล้วพอจะทำได้ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นครูสอนพิเศษ อ่า เผื่อว่าใครนะคะ อาจจะมีทักษะหรือมีพรสวรรค์ที่โดดเด่นในตัวเอง อย่างเช่น เก่งคณิตศาสตร์ เก่งภาษาอังกฤษ หรือบางคนอาจจะพอได้ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส หรือทักษะด้านดนตรี หรือศิลปะ ทักษะต่างๆที่เราสามารถทำได้ที่แตกต่างไปจากคนอื่นที่คิดว่าเราเก่งและมีความสามารถในด้านนั้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะคะ เราสามารถเอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้นะ นอกจากงานที่เราทำอยู่ อาจจะทำวันหนึ่งเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน เป็นการสร้างอาชีพเสริมแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณได้ ลองดูนะคะ เพราะว่าการเรียนมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ว เราจะมีกลุ่มคนของเรา เราจะมีคนที่เขาอยากเรียนกับเราอยู่นั่นแหละค่ะ ลองดู ถ้าวิธีที่หนึ่งยังไม่ work อ่ะ ไปดูวิธี หาเงินแบบง่ายๆวิธีที่สองค่ะ รับจ้างพิมพ์งานหรือว่าคีย์ข้อมูล โอ้ ทักษะนี้นะคะ กลายเป็นพื้นฐานของหนุ่มสาวออฟฟิศไปแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรม Microsoft Word การใช้โปรแกรม Excel หลังจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำแบบสอบถาม การพิมพ์รายงาน การทำงานวิจัย การกรอกข้อมูล อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ นักเรียนนักศึกษาเองบางคนเรียนก็ต้องมีการทำโปรเจกต์ มีการทำงานทำโครงงานโครงการส่งครู เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถในการพิมพ์งาน เราอาจจะรับรายงานมาทำ หรือว่าอาจจะรับวิจัยมาทำ หรืออาจจะรับคีย์ข้อมูลอะไรบางอย่าง วิธีนี้ก็เป็นการหารายได้ได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ลำดับที่สาม หรือว่าวิธีที่สามนะคะ ก็คือหารายได้จากเครื่องดื่ม หรือว่าของกินของที่เราสามารถที่จะทำเสริมเพื่อมาขายได้ พูดง่ายๆก็อย่างเช่นว่า อย่างปัจจัยสี่ทั่วไปค่ะ ยังไงขายได้อย่างแน่นอน ถ้าเราอ่ะอาจจะมีฝีมือสักหน่อย create ไอเดียไปสักหน่อย ยกตัวอย่างอย่างเช่น อาจจะทำเป็นสลัดโล อาจจะทำเป็นแซนด์วิช ทำเป็นเมนูง่ายๆ หรือทำเป็นน้ำผลไม้ น้ำผักผลไม้ อาจจะทำแล้วก็ขายด้วยการสร้างกลุ่มขึ้นมาในที่ทำงาน แล้วก็โพสต์ขาย เพื่อนๆที่ทำงานเราก็อาจจะอยากอุดหนุนเรา หรือว่าอาจจะทำขายเสริมโพสต์ใน Facebook เพื่อให้มีรายได้เสริมขึ้นมา ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะยุคนี้ค่ะ สาวออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศ หรือว่าในที่ทำงานน่ะ บางคนเขาไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ที่จะหาอาหารหรือว่าหาอะไรที่จะมากินรองท้องในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย มื้อเช้ามื้อเที่ยง เพราะนั้นการที่เราสามารถที่จะรับออเดอร์เมนูง่ายๆแบบนี้ได้ ก็ทำให้เราพอจะมีรายได้เสริมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะวิธีที่สี่ ลองขายของพวก ดี ไอ วาย หรือว่าอาจจะรับมาก็ก็แก๊กๆที่แบบว่าเป็นของกระจุกกระจิกน่ารักที่อาจจะพอขายได้หรือพอได้ใช้อะค่ะ หรือถ้าเราทำเองเป็นนะ หลังเลิกงานบางคนอาจจะมีฝีมือก็อาจจะลองทำเป็นงานแฮนด์เมดบ้างก็ได้ อาจจะเอาไปวางขายตามตลาดนัด หรืออาจจะเสนอขายใน Facebook ในช่องทางออนไลน์ หรืออาจจะขายให้กับเพื่อนๆที่เขามีความสนใจหรือเขารู้อยู่แล้วว่าเราทำของนั้นอาจจะเป็นของที่แบบแปลกๆ สวยเก๋ไม่ซ้ำใคร แต่หากว่าใครอ่ะไม่อยากที่จะทำขายเอง เราก็ลงทุนโดยการที่เราอาจจะหาจากในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ แล้วก็ลองสั่งมาดู เราอาจจะสั่งมาได้ในราคาทุน แล้วเราก็มาขายอัพราคาอีกนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นการหารายได้เสริมได้อีกแบบหนึ่งค่ะ ปิดท้ายนะคะ บางคนอาจจะอยากลองเป็นบล็อกเกอร์นะคะ เพราะว่าหากเรามีความรู้หรือว่าสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเอ่ย ความงานงามเอ่ย แฟชั่นเอ่ย ไอทีเอ่ย การที่เรามาเป็นบล็อกเกอร์ก็อาจจะเป็นโจทย์ในข้อหนึ่งที่จะทำให้ อ่า เรามีอาชีพเสริมขึ้นไปได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ เรายังสามารถเป็นบุคคลที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้เหล่านั้นผ่านงานเขียนของเรานะคะ รวมทั้งอาจจะต่อยอดพัฒนาความรู้ผลงานของเราไปทำอย่างอื่นได้อีก แต่ว่านี่เป็นเพียง ห้า วิธีของรายได้เสริมที่นำมาเสนอวันนี้ บางคนลองไปเลือกดูว่า เอ๊ะ อันนี้เหมาะกับฉัน อันนี้เข้ากับฉัน อันนี้ฉันพอจะทำได้ ทำไม่ได้ก็ว่ากันไป หรือถ้าใครมีทักษะที่จะหารายได้เสริมอื่นๆได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อาจจะเข้ามารับชมคลิปแล้วกำลังหารายได้เสริมอยู่ก็ได้นะคะก็ครูเก๋ขอบคุณที่ support กำลังใจให้กับครูเก๋ด้วยการกดติดตามนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ